แกงปลาช่อนจ้ะ หัวใหญ่มากเลย ใส่บวบจ้ะ ทำเสร็จแล้วปิดแก๊สเมื่อกี้นะคะ หัวใหญ่จังเลย นี่หัวปลา ปลาช่อนจ้ะ เสร็จเรียบร้อย หอมจังเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ รอไว้ตักกินตอนเย็นๆ นะคะ ทำเสร็จเรียบร้อย